5 เมนูเด็ดต้องลองเมื่อมาฮานอย เที่ยวเวียดนาม 2022 อาหารเวียดนามนั้นมีความแตกต่างกันไปตามภูมิภาคและแต่ละเมือง ซึ่งจะมีเมนูอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง อาหารเวียดนามยอดนิยมมากมายมีต้นกำเนิดมาจากฮานอย เช่น PHỞ หรือก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม ซึ่งนับเป็นหนึ่งในอาหารเวียดนามที่คุณไม่ควรพลาด เอกลักษณ์ก็คือ น้ำซุปหอมๆจากเนื้อวัวและสมุนไพรต่างๆ
ขอชิมน้ำก่อนตรงนี้ยังไม่ได้โดนมะนาว อร่อยดี
อืม น้ำมันเหมือนแบบน้ำต้ม กับเนื้ออะเนื้อที่แบบ เนื้อดิบๆแล้วลงไปในน้ำแล้วมันหวาน
เขาให้เนื้อเยอะดีอ่ะที่ แรกก็ชอบที่ว่าเนื้อมันไม่สุกไปด้วยกำลังดีไม่เหนียว
เนื้อกำลังดีใช่ไหม
ใช่ไม่เหนียวเลย นุ่มดี
ส่วนปาท่องโก๋นั้นตามที่เห็นโต๊ะข้างๆ เขากินพร้อมกับซุปนะครับ ก็อร่อยกว่ากินเปล่าๆแน่นอนครับ ร้านเฝอม่วยลีก๊กซู จะติดอยู่ในลิสต์ร้านเฝอที่ดีที่สุดในฮานอยเสมอนะครับ อย่างไรถ้ามาฮานอยก็ต้องมาลองนะฮะ แม้จะมีราคาสูงไปนิด แต่ก็ให้เนื้อมาเต็มชาม กินแค่ชามเดียวก็อิ่มไปจนถึงบ่ายแล้วครับ
What is this?
So we are trying bánh cuốn. It means the steamed pancake.
Bánh cuốn. Bánh cuốn. Steamed pancake.
Yeah.
บั๋นก๊วนหรือที่คนไทยเรียกว่าปากหม้อเวียดนาม มีถิ่นกำเนิดทางภาคเหนือของเวียดนาม จัดเป็นอาหารแนวสตรีทฟู้ด พบได้หลายร้านในกรุงฮานอย วิธีการทำเริ่มจากการละเลงแป้งบนผ้าที่ขึงบนปากหม้อ เพื่อรับไอน้ำร้อนจนทำให้แป้ง สุก
And then
แล้วนำมาเสิร์ฟพร้อมกับหมูยอ น้ำจิ้มและผักสดครับ
she's gonna fill inside with the mixture of pork
อื ม
and woody mushroom. Yes, and then roll it. And then we have bánh cuốn.
Bánh cuốn.
Yeah, bánh cuốn. You can put some coriander. And this is some sausage.
Mm-hmm.
Yeah, and bánh cuốn. Big bite. Yeah, you put it inside. All right, and we have some pork floss and deep fried shallot. Yes, and then you're gonna eat all at once. One bite.
All at one bite.
Big bite. <laughs>
One big
One big bite in everything.
big bite everything.
Yeah. Make sure you taste on the herbs, the pancake, the meat. Yeah, right.
One two three.
Go.
อร่อยไหม
How is that?
Ngon.
No, no.
<laughs>
<laughs> You know how to say delicious in Vietnamese?
Ngon. Delicious อร่อย
Ngon. Ngon.
Ngon.
<laughs>
Bánh mì หรือบาเก็ตหมายถึงขนมปังฝรั่งเศสที่มีผิวบางกรอบเนื้อนุ่ม ผ่าตามยาวและนำส่วนผสมต่างๆมาใส่ตรงกลาง เป็นการผสมผสานการทำอาหารของสองวัฒนธรรม และเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์กับอาหาร ทั้งจากตำรับอาหารเวียดนามพื้นเมือง ซึ่งจะมีเนื้อสัตว์และผักสด เข้ากับเครื่องปรุงรสของอาหารฝรั่งเศส เช่นปาเตและมายองเนส
Vegetable and meat. And here we have some pork from the bread. Big bite for everything. <laughs> Big bite will give you a lot of stuff.
ในปี 1954 เมื่อการปกครองของฝรั่งเศสสิ้นสุดลง ชาวเวียดนามก็เริ่มปรับเปลี่ยนแซนด์วิชฝรั่งเศสให้เป็นแบบของตน แซนด์วิชแบบเวียดนามจึงกลายเป็นอาหารริมทางยอดนิยมในไส้ง่อน โดยเป็นที่รู้จักในชื่อบั๋นหมี่ไส้ง่อน ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วประเทศขนมจีนเป็นอาหารหลักของชาวเวียดนามรองจากข้าวนะครับ Bún Chả นั้นเป็นเมนูที่ปรุงขึ้นจากขนมจีน นับเป็นอาหารขึ้นชื่อของเวียดนาม โดยมีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองฮานอย ยิ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักทั่วโลก เมื่ออดีตประธานาธิบดีโอบามาเคยได้มาลิ้มรสถึงถิ่น เมื่อครั้งมาเยือนฮานอย จนกลายเป็นเมนูที่นักเดินทางทั่วโลกต่างอยากมาลิ้มลองให้ได้ ที่เด็ดอยู่ที่การหมักหมูด้วยน้ำตาลเคี่ยวจนเกือบไหม้ และนำหมูไปย่างจึงมีกลิ่นหอมจนชวนหิว โดยจะทานพร้อมกับน้ำซอสปรุงรสพร้อมผักสดต่างๆ
So you just put some leaves in the sauce.
Mm-hmm.
Yeah, I want you to try every taste of all the herbs here. Yeah, right. And some bún noodles.
Mm-hmm.
Yes. And make sure, remember, big bite. Everything. <laughs> Everything.
Everything.
You have some noodles, vegetable,
Mm-hmm. And also meat.
meatball, and some, green papaya.
Yeah.
Go. You can take the spoon if you want.
Mm-hmm. Thank you.
Spoon and chopstick together.
Mm-hmm. Oh, I can smell chili already.
Mm.
<laughs> Careful, there's a bit here.
Oh, two chilies.
No, not two. I'm gonna take it out.
<laughs>
<laughs> Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
หนึ่ง
Big bite.
อืม I like it. It's good with chili, I think.
Yeah. Spicy a little.
อือฮึ อร่อยดีหวานหวาน
มันหวานมีพริก
อืมใส่พริกแล้วจะอร่อย
อืม
ไม่ใส่ก็อร่อยนะ
You tried bún chả before, right?
No,
Not yet?
No, this is first time.
Really?
my first time, yeah.
Yeah, they say if you come to Hanoi and you don't try bún chả, you're gonna miss everything.
อืม
But yeah, I want you to try the egg coffee, the first one,
Yeah.
hot or iced, because it's more traditional.
อืม
Hot is more
Hot is they serve it hot with hot coffee.
or maybe one hot and one ice, yeah.
Yeah, one hot and one ice. You see more egg cream than the coffee <laughs> because coffee is very strong and bitter.
Egg cream. <laughs> อ่า
Yeah, so they love a lot of egg cream. It's sweet and creamy and very rich.
โอเค
Yeah, and here they put in the hot bowl of water,
อ๋อ
hot, hot water to keep it warm.
อืม
Yeah.
ย้อนกลับไปในช่วงสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 ราวปี 1946 ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนสินค้า นมสดกลายเป็นสินค้าราคาแพงและหายากในเวียดนาม เพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันของสถานการณ์ในขณะนั้น เหงียนฟันจาง บาร์เทนเดอร์ในโรงแรมโซฟิเทลเลเจนด์เมโทรโพลในกรุงฮานอย จึงได้คิดค้นการนำไข่มาใช้ทดแทนนมสดในการชงกาแฟ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก จนทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากโรงแรม เพื่อเปิดร้านคาเฟ่จางของตัวเองขึ้นในปี 1946 โดยกาแฟไข่ในตำนานนั้น ปัจจุบันถูกส่งต่อให้เหงียนฟันเดา บุตรชายเป็นผู้สืบทอดกิจการต่อไป ส่วนผสมของกาแฟไข่ประกอบไปด้วย ผงกาแฟ นมข้นหวาน เนย ชีส และไข่แดง แต่ความแตกต่างกับกาแฟไข่ของร้านอื่นนั้น คือสูตรลับที่คงไม่มีใครรู้ นอกจากผู้สืบทอดเท่านั้น
They actually have to blend the egg yolk,
Mm-hmm.
sugar, condensed milk,
Mm-hmm.
some honey.
All together.
Yeah, all together in very long, at least 10 minutes for one cup of coffee.
อืม
เอาครีมก่อนนะครีมครีมครีม อืม หวาน
หวาน
ที่ the original one.
อาหารฮานอยและอาหารเวียดนามเหนือนั้น มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนเวียดนาม หากใครที่มีแผนมาเที่ยวเวียดนามและฮานอย อย่าลืม 5 เมนูเด็ดนี้ได้ตามร้านริมทางในฮานอยได้เลยครับ ท้ายนี้ขอฝากช่อง crosscutting ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจจากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ